อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดพี่น้องครับวันนี้ผมจะคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องราวความศรัทธาของเราที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอที่ผมได้ทำขึ้นเพื่อเป็นการร่วมกันเผยแผ่ศาสนาอิสลามให้แก่พี่น้องมุสลิมของเราและผู้ที่สนใจโดยทั่วไปนะครับสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพระผู้เป็นเจ้าตั้งแต่การพิสูจน์การมีอยู่ของพระผู้เป็นเจ้าเหตุผลในความเชื่อมั่นถึงการมีอยู่ของพระองค์ได้ทำคลิปนี้มาอย่างยาวนานหลายคลิปหลาย อี พี ด้วยกันวันนี้น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายสำหรับการพูดคุยในเรื่องราวของพระผู้เป็นเจ้าหลังจากนี้ผมเนียดว่าผมจะคุยกับพี่น้องในเรื่องราวของรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราเรามารู้จักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราให้ดียิ่งขึ้นให้มากขึ้นอินชาอัลลอฮุตะอาลาคิดว่าการรู้จักท่านนบีก็คงจะหลายคลิปด้วยกันนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นคลิปที่ว่าในเรื่องของการรู้จักพระผู้เป็นเจ้าถึงแม้ว่าจะไม่ละเอียดก็คิดว่าคงจะประมาณหนึ่งในการพิสูจน์ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงลักษณะของพระเจ้าไม่เหมือนผู้หนึ่งผู้ใดและก็วิธีการรู้จักพระเจ้าในสังคมมุสลิมบ้านเราว่าเรารู้จักพระเจ้ากันลักษณะไหนแบบไหนวันนี้ผมจะมาพูดคุยกับพี่น้องเป็นตอนสุดท้ายที่จะพูดคุยในเรื่องราวของพระผู้เป็นเจ้านะครับสำหรับคลิปนี้ใช้หัวข้อว่าหน้าที่ของเราที่มีต่ออัลลอฮ์นั้นคืออะไรบ้างพี่น้องครับหลังจากที่เรามีความศรัทธามั่นในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเชื่อมั่นในการมีอยู่ของพระองค์แล้วเราจึงมีหน้าที่ในการที่เราจะต้องมีต่อพระองค์โดยคร่าวๆแล้วผมขอสรุปออกมาเป็นห้าเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเราจะต้องอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องอีหม่านว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์พร้อมกับอีหม่านนั้นเราจะต้องกล่าวประกาศออกมาว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่าแท้จริงไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นี่คือวิธีการที่ใครคนใดคนหนึ่งก็ตามที่มาจากแนวคิดแบบใดศาสนาใดหรือไม่มีศาสนาหรือมาจากไหนก็แล้วแต่เมื่อใดก็ตามที่คนคนหนึ่งต้องการจะเป็นมุสลิมเขาจะต้องเปิดม่านหรือว่าเปิดประตูการเป็นมุสลิมบานแรกด้วยกับการกล่าวคำว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่าแท้จริงไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และต่อด้วยว่าอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นะครับและขอปฏิญาณตนว่าแท้จริงนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์ซึ่งเรื่องราวของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นเรื่องที่สองที่ผมจะคุยกับพี่น้องและคิดว่าคงจะใช้เวลาหลาย อี พี ด้วยกันในการลงลึกถึงรายละเอียดของบรมศาสดาผู้ยิ่งใหญ่แห่งโลกมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทีนี้สำหรับพี่น้องมุสลิมที่รับอิสลามอยู่แล้วที่เชื่อมั่นในอัลลอฮ์อยู่แล้วเราก็อาจจะกล่าวเพียงแค่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์บ่อยๆนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เรารื้อฟื้นอีหม่านของเราศรัทธาของเราปัดฝุ่นอีหม่านของเราฟื้นฟูอีหม่านของเราขึ้นมาใหม่ด้วยกับการกล่าวว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์บ่อยๆนะครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ต้องกล่าวบ่อยๆเพื่อเป็นการยืนยันถึงความศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แปลว่าเราจะไม่เคารพกราบไหว้สิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะไม่เชื่อมั่นในพระเจ้าองค์ใดนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือข้อที่หนึ่งภารกิจหน้าที่ที่เราจะต้องมีต่อพระองค์ก็คือหนึ่งอีมานต่อพระองค์ด้วยการประกาศคำชะฮาดะห์ออกมาให้ชัดเจนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ประการที่สองก็คือเราจะต้องทำอิบาดะห์ต่อพระองค์เมื่อเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วภารกิจต่อมาก็คือเราจะต้องทำการอิบาดะห์ต่อพระองค์อิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการซอละห์ก็คือการละหมาดนั่นเองภาษาอุรดูอาจจะเรียกว่านามาสภาษาเปอร์เซียก็น่าจะใช้คำเดียวกันคือนามาสแต่ว่าภาษาไทยเราก็มามามาใช้คำละหมาดนะครับผมว่าน่าจะมาจากรากศัพท์เดิมว่านามาสก็คือนมัสการหรือว่าซอละห์นั่นเองเราจะต้องซอลาตเราจะต้องละหมาดเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ครบวันละห้าเวลาและอย่าลืมเพิ่มเติมสิ่งที่เป็นสุนัตละหมาดที่เป็นละหมาดสุนัตต่างๆเพื่อที่เราจะได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตะกรุบบิลละห์พยายามที่จะเข้าใกล้พระองค์แน่นอนครับละหมาดฟัรดูนั้นก็เข้าใกล้พระองค์แล้วแหละแต่เราต้องการเข้าใกล้พระองค์ยิ่งกว่านั้นด้วยกับการละหมาดสุนัตอย่าลืมนี่คือภารกิจที่เราจะต้องมีต่อพระเจ้าของเราและก็เราจะต้องรำลึกถึงพระองค์บ่อยๆนะครับเช่นเรากล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัซซอลิมีนวะซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอาซีมนี่คือถ้อยคำรำลึกที่เราควรจะมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าของเราอยู่ตลอดเวลาและก็เชื่อมโยงกับพระองค์ด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วอิสติกฟาร์เยอะๆขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เยอะๆเนื่องจากเรามีความผิดมากมายดังนั้นเราจะ delete ความผิดเราจะลบล้างความผิดของเราด้วยกับการกล่าวว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมหรืออัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮินะครับหรือไม่เราก็ศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงอยู่นะครับว่าการกล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นคำว่าอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิซัยยิดินามุฮัมมัดหรืออัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดหรือศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำไหนก็แล้วแต่เนี่ยนี่คือการกล่าวศอลาวาตให้แก่ท่านนบีเท่ากับเรารำลึกถึงท่านนบีไหมใช่ครับเรากำลังศอลาวาตให้แก่ท่านนบีแต่อย่าลืมว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครแล้วศอลาวาตให้แก่ท่านนบีหนึ่งครั้งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะศอลาวาตให้แก่เขาสิบครั้งใครศอลาวาตให้แก่ท่านนบีสิบครั้งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะศอลาวาตให้แก่เขาหนึ่งร้อยครั้งก็คือสิบเท่านั่นเองเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้การศอลาวาตถือเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเช่นเดียวกันและก็อย่าลืมครับเรื่องของดุอาเราจะต้องขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตามการขอดุอาอย่าเฉพาะหลังละหมาดอย่างเดียวอย่าขอเฉพาะหลังละหมาดอย่างเดียวแต่ต้องขอดุอาในทุกๆอิริยาบถดังนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เชื่อมโยงการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยกับการขอดุอาใน ทุกๆอิริยาบถเราจำเป็นต้องท่องให้เยอะๆพี่น้องนะก่อนกินข้าวหลังกินข้าวสวมเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าออกจากบ้านเข้าห้องน้ำออกห้องน้ำส่องกระจกแล้วก็ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เนี่ยมีซุนนะห์ของท่านนบีในเรื่องราวของการขอดุอานี่คือหมวดของอิบาดะห์สองแล้วนะครับหนึ่งเราจะต้องอีมานศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์และก็ยืนยันคำศรัทธาออกมาเลยว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ประการที่สองก็คือเราจะต้องทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ประการที่สามหลังจากที่เราเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพิสูจน์กันมาถึงความมีอยู่ของพระองค์และเราเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงนอกจากอีมานอิบาดะห์แล้วอันที่สามก็คือเราจะต้องรักพระองค์เหนือสิ่งอื่นใดในอัลกุรอานได้พูดถึงความรักไว้เยอะมากเช่นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมกุลอินกานะอาบาอุกุมวะอับนาอุกุมวะอิควานุกุมวะอัซวาจุกุมวะอาชีเราะตุกุมวะอัมวาลุนอิกตะรัฟตุมูฮาวะติจาเราะตุนตัคชาวนะกะซาดะฮาวะมะซากินุตรฎาวนะฮาอะฮับบะอิลัยกุมมินัลลอฮิวะรอซูลิวะจิฮาดินฟีซะบีลิฟะตะรับบะซูฮัตตายะติยัลลอฮุบิอัมริวัลลอฮุลายะฮดิลกอมัลฟาซิกีนในซูเราะห์อัตเตาบะห์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าจงกล่าวเถิดหากแม้นพ่อแม่ของเจ้าบรรพบุรุษของเจ้าและลูกหลานของเจ้าและก็พี่น้องของเจ้าคู่ครองของเจ้าแล้วก็เครือญาติของเจ้าทรัพย์สินที่สู่เจ้ากลัวว่ามันจะบกพร่องที่เราสะสมสะสมกันและกลัวว่ามันจะขาดหายไปการค้าที่สู่เจ้ากลัวว่ามันจะขาดทุนและก็บ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่เรารักมันพึงพอใจต่อมันหากสิ่งเหล่านี้เรารักมันมากกว่าอัลลอฮ์มากกว่ารอซูลและมากกว่าการดิ้นรนต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์แล้วจงรอคอยการงานของอัลลอฮ์ตาลาหมายถึงจงรอคอยการลงโทษของอัลลอฮ์จะมาถึงแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงฮิดายัตให้แก่คนที่เป็นคนชั่วเป็นคนฝ่าฝืนพระองค์เพราะฉะนั้นเรียงลำดับความรักก็คือรักอัลลอฮ์ก่อนรักอัลลอฮ์และก็รักรอซูลและรักศาสนาของพระองค์หลังจากนั้นก็เราก็รักสิ่งต่างๆในอายัดกุรอานนี้มีแปดประการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงความรักเราต้องรักทั้งหมดรักพ่อรักแม่รักลูกรักหลานรักพี่รักน้องรักเครือญาติรักธุรกิจการค้ารักทรัพย์สมบัติรักที่อยู่อาศัยคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ห้ามและก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งเสริมด้วยถ้าเราศึกษาคำสอนที่สมบูรณ์แบบของอิสลามเราจะเห็นว่าอิสลามเน้นหนักในเรื่องความสำคัญในเรื่องความรักความห่วงใยการช่วยเหลือเกื้อกูลการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันในบรรดาสิ่งต่างๆแม้กระทั่งทรัพย์สินแม้กระทั่งการค้าแม้กระทั่งบ้านเรือนเราก็จำเป็นจะต้องมีความรักแต่สิ่งเหล่านี้เราจะต้องไม่รักเหนืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นเราจะรักอัลลอฮ์ก่อนรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหนือสิ่งอื่นใดแล้วรักนบีของพระองค์แล้วรักศาสนาของพระองค์รักการใช้ชีวิตในหนทางของศาสนา รักการใช้ชีวิตเพื่อการเผยแผ่เพื่อการด่าวะเพื่อการเชิญชวนมนุษย์เพื่อการเผยแพร่ศาสนาของพระองค์รักสามสิ่งนี้ก่อนหลังจากนั้นจึงรักสิ่งอื่นเพราะฉะนั้นมุสลิมจะไม่ติดยึดกับสิ่งใดๆยกเว้นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวที่เป็นที่รักสูงสุดหลังจากนั้นก็ลดหลั่นกันมาถามว่าการรักในพ่อแม่การรักในพี่น้องการรักในคู่ครองการรักในเครือญาติมันอ่อนไหมมันน้อยไปไหมไม่น้อยเลยครับถ้าเราศึกษาจริงๆแล้วมันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆในแต่ละเรื่องนี้มันยิ่งใหญ่มากทุกสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รักนั้นเราจะต้องรักด้วยแนวทางของพระองค์รักทรัพย์สมบัติก็จริงแต่จะต้องจ่ายซะกาตรักการค้าก็จริงแต่จะต้องไม่ได้มาด้วยการฉ้อด้วยการโกงต้องค้าขายสุจริตยุติธรรมรักบ้านเรือนก็จริงแต่มันจะต้องไม่ทำให้เราเพลิดเพลินจนกระทั่งลืมการภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักคู่ครองก็จริงแต่เราจะต้องไม่ทำให้เราฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักรอซูลของพระองค์และรักศาสนาที่พระองค์ได้ทรงประทานลงมานี่คือความรักที่เราจะต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นข้อสามที่เราจะพึงมีต่อพระผู้เป็นเจ้าของเราคือรักพระองค์เหนือสิ่งอื่นใดประการที่สี่ครับเราจะต้องตออัตต่อพระองค์ตออัตต่อบทบัญญัติของพระองค์ตออัตแปลว่าเชื่อฟังต่อบทบัญญัติของพระองค์สิ่งใดที่พระองค์ทรงบอกว่าฮาลาลฮาลาลตลอดกาลสิ่งใดที่พระองค์ทรงบอกว่าฮารอมฮารอมตลอดกาลเราจะไม่คิดเองเราจะไม่สาเอาเองเราจะไม่เดาเอาเองทุกสิ่งที่อัลลอฮ์บอกว่าได้นั่นคือได้ทุกสิ่งที่อัลลอฮ์บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ในอิสลามของเรานะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่พ้นไปจากห้ากฎของพระองค์หนึ่งก็คือสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่วาญิบจะต้องทำจำเป็นที่เราจะต้องทำเราก็ถือว่ามันจำเป็นสิ่งใดก็ตามที่เป็นซุนนะห์หรือสุนัตสนับสนุนให้ทำเราจะถือว่ามันเป็นสิ่งสนับสนุนให้ทำจะต้องไม่ทำให้มันเป็นเรื่องวาญิบต้องทำให้มันเป็นเรื่องสุนัตสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮารุสให้ทำก็คือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ก็ต้องปล่อยไว้ให้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ใครจะทำใครไม่ทำก็แล้วแต่ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมว่าห้าฮุกกลมนี้มันมีรายละเอียดอะไรบ้างก็คงจะต้องศึกษานอกนะครับประการต่อมาก็คือมักรูสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงรังเกียจแปลว่าสิ่งนี้ทำได้แต่พระองค์ทรงรังเกียจเช่นอะไรบ้างเช่นเรื่องของการกิน สิ่งที่มีกลิ่นเหม็นออกมากลิ่นกลิ่นไม่ดีออกมาเนี่ยนะครับสิ่งนี้มันมักรูในฐานะที่มันส่งกลิ่นออกมาแต่มันก็ยังทานได้กินได้อยู่เพียงแค่กลิ่นของมันทำให้มักรูเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจการหย่าเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งอนุมัติที่รังเกียจอ่านะครับอัลลอฮ์ไม่รักการหย่าแต่ว่าอนุมัตินะก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นมักรูนะครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ไม่พอใจอ่ะแต่ว่าทำได้ไหมทำได้ไม่ถึงขั้นบาปแต่อันที่ห้าก็คือฮารอมสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฮารอมก็คือห้ามทำถ้าใครทำก็คือเป็นบาปเพราะนั้นกฎเรื่องราวกฎทั้งห้านี้นะครับฮุกกลมก็เรียกฮุกกลมฮุกกลมทั้งห้านี้ที่เป็นบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องเชื่อฟังทั้งหมดเลยนี่คือภารกิจอีกอันหนึ่งที่เรามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประการสุดท้ายภารกิจที่เราพึงมีหลังจากที่เราศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าของเราก็คือ เราจำเป็นจะต้องประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์ให้มวลมนุษยชาติได้รับทราบวะร็อบบะกะฟะกับบิรและพระผู้เป็นเจ้าของเจ้านั้นจงประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์ออกไปเหมือนกับที่ผมพยายามทำเหมือนกับที่พี่น้องหลายคนพยายามทำประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มนุษย์ทั้งหมดได้รู้จักความยิ่งใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้าให้รู้จักว่าพระเจ้าที่แท้จริงนั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องอีหม่านต่อพระองค์จะต้องอิบาดัตต่อพระองค์จะต้องรักต่อพระองค์สี่ข้อข้างต้นนั่นแหละนะครับจะต้องเชื่อฟังต่อบทบัญญัติของพระองค์สิ่งนี้เราจะต้องประกาศผมบอกห้าข้อใช่ไหมครับผมบอกห้าข้อก็คือหนึ่งอีหม่านต่อพระองค์สองอิบาดัตต่อพระองค์สามรักพระองค์สี่เชื่อฟังบทบัญญัติของพระองค์และประการที่ห้าก็คือการประกาศคำว่าประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์ก็คือประกาศให้มนุษย์ได้ทำในสี่ข้อข้างบนต่อพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องประกาศความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประกาศไปให้มนุษย์ได้รู้จักประกาศนำอะไรมาประกาศถึงความยิ่งใหญ่นำสิ่งที่ถูกประทานไว้ในอัลกุรอานเพราะในอัลกุรอานคือพระคำของพระผู้เป็นเจ้านำกุรอานออกมาเผยแผ่แก่มวลมนุษย์อัลกุรอานจะแนะนำอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลกุรอานจะแนะนำเรื่องราวของโลกเรื่องราวของชีวิตเรื่องราวของมนุษย์เรื่องราวของจักรวาลว่าเราจะต้องปฏิสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านี้อย่างไรสิ่งเหล่านี้คืออะไรมันมาได้ยังไงและเราควรจะต้องปฏิบัติตัวกับมันยังไงทั้งหมดเหล่านี้มีอยู่ใน พระบัญชาของพระองค์ในคัมภีร์ของพระองค์หรือในศาสนาของพระองค์นั่นเองดังนั้นผู้ใดใครก็ตามที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องปฏิบัติห้าข้อนี้ให้สมบูรณ์แบบนะครับสรุปอีกทีนะครับพี่น้องขออนุญาตซ้ำๆนะหนึ่งก็คือจงอีหม่านศรัทธาต่อพระองค์ด้วยกับกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรืออัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ประการที่สองคือเราจะต้องอิบาดัตภักดีต่อพระองค์นะครับซิกรลำลึกถึงพระองค์ขอดุอาต่อพระองค์ขออภัยโทษต่อพระองค์นี่คือข้อที่สองและข้อที่สามเราจะต้องรักพระองค์เหนือสิ่งใดๆทั้งหมดและประการที่สี่ก็คือเราจะต้องยอมจำนนปฏิบัติตามกฎของพระองค์ด้วยดุษฎีด้วยหัวใจที่พึงพอใจเหมือนกับที่เรากล่าวว่ารอดีตุบิลลาฮิร็อบบะวะบิลอิสลามิดีนะวะบิมุฮัมมัดินนบียะวะรอซูละเราพึงพอใจที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าของเราพึงพอใจที่จะให้อิสลามเป็นศาสนาของเราพึงพอใจที่จะให้รอซูลนั้นเป็นรอซูลเป็นนบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาให้แก่เรานี่คือการที่เราประกาศออกไปและอันที่ห้าอันสุดท้ายก็คือเราจะต้องประกาศเกียรติคุณความยิ่งใหญ่ของพระองค์และเผยแผ่ศาสนาหรือคำสอนของพระองค์ให้กระจายออกไปบนหน้าแผ่นดินให้มากที่สุดเท่าที่เราจะมีความสามารถและนี่คือภารกิจที่เราจะต้องมีต่อพระเจ้าของเราสำหรับเรื่องราวที่ว่าในเรื่องของความศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าก็คงจะจบนะครับด้วยคลิปนี้หลังจากนี้ผมจะนำเสนอพี่น้องให้รู้จักรอซูลุลลอฮ์ที่มีชื่อว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮุตะอาลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์